สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกันย์ลัคนากันย์แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักประจำเดือนมีนาคม 2568 นะคะ ในหัวข้อความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะ ในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพลังงานของคุณกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันแม่หมอก็ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของความหอมช่องของแม่หมอนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบน้ำหอมค่ะ มีน้ำหอมหลายกลิ่นมากนะคะ แต่วันนี้แม่หมอขอนำเสนอกลิ่นกุหลาบนะคะ ช่องของแม่หมอก็จะมีทั้งกุหลาบแดง กุหลาบขาว แล้วก็กุหลาบชมพู ความหอมนะคะ เสมือนคุณอยู่ในดงกุหลาบเลยล่ะค่ะนะคะ ก็ราคาก็ยังจับต้องได้ด้วยนะคะ 30 ml เพียง 599 บาทเท่านั้น ใครที่สนใจรายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปนะ แล้วก็ยังมีกลิ่นอื่นๆนะคะให้คุณได้เลือกด้วยค่ะ ไปดูกันค่ะ ชาวกันย์แม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ถ้าพลังงานของคุณตรงคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปของคุณเลยค่ะ ได้ไพ่1เหรียญค่ะ Temperance 2ดาบนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนดูกันนะว่าจะเป็นอย่างไร แม่หมอว่าพลังงานของคุณเนี่ยนะคะโฟกัสตัวเองมาก แต่ถ้าพูดถึงความรักนะมันเหมือนมีความรัก มันเหมือนมันเงียบเหงายังไงก็ไม่รู้นะ มันเหมือนสันโดษ มันเหมือนโดดเดี่ยว เหมือนแบบถ้าพูดถึงความรักนี่เหมือนไม่มีความรัก แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะกำลังตัดสินใจจะไปต่อหรือพอแค่นี้ คุณอาจจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะ แม่หมอเห็นการเปลี่ยนแปลง หรือว่าความคิด mindset หรือว่าพิจารณาในความรักครั้งนี้ เอ๊ะ ควรที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ดีไหม หรือว่าจะไปหาโอกาสใหม่ๆนะคะ ให้กับตัวเอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไปโฟกัสเรื่องอื่น เรื่องของการเงินการทองอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้ามีความรักแล้วมันรู้สึกว่ามันเงียบเหงา มันสันโดษขนาดนี้ หรืออาจจะเป็นรักที่ระยะไกลมากๆ นานๆ ถึงจะได้เจอกัน แล้วก็อาจจะยังไม่ได้มีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนด้วย แล้วก็เลยเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจนะ แต่ว่าตอนนี้แม่หมอสัมผัสได้เลยนะคะว่าคุณกำลังได้รับโอกาสใหม่ๆในชีวิตที่ทำให้คุณเนี่ยต้องพิจารณาถึงการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ อาจจะรู้สึกว่า ถ้ารับโอกาสนี้เข้ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นโอกาสหนึ่งที่จะทำให้คุณเนี่ย ไปได้ดีกว่านี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นอยู่ในเกณฑ์ของการตัดสินใจ กำลังพิจารณาอยู่นะคะกำลังใช้ สมาธิใช้สติใช้ปัญญาเพื่อพิจารณาความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะเป็นไปในทางยังไง หรือว่ากำลังตัดสินใจว่ากำลังจะรับโอกาสใหม่ๆเพื่อ พาตัวเองเนี่ยไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆดีกว่าไหมเนาะมันเป็นยังไงคะความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะ คุณกำลังคบอยู่กับใครชาวธาตุดินไหมพฤษภกันมังกรไหมหรือธนูหรืออาจจะเป็น ธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมหรืออาจจะเป็นราศีกันก็ได้นะคะ พลังงานตอนนี้8ดาบ แล้วก็4ดาบนะคะ โอ้9ไม้เท้า <laughs> เหนื่อยจังเลยเนาะชาวกันเนาะ แล้วก็ The Wheel of Fortune ค่ะ แล้วก็ไพ่เด็กถือเหรียญเด็กถือไม้เท้านะคะแม่หมอรู้สึกว่า มันไม่ได้มีปัญหาเรื่องมือที่3นะหรือเป็นความสัมพันธ์แบบซับซ้อนหรือเปิดเผยไม่ได้ปิดบังซ่อนเร้นนะคะแต่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยมันเหมือนกับในเรื่องของจุดหมายปลายทางมากกว่าที่มันไม่เห็น ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะ ประสบความสำเร็จได้ยังไงปลายทางอยู่ตรงไหนความสัมพันธ์นี้มีในเรื่องของระยะทางไกลแล้วก็มีในเรื่องของการหยุด take action ต่อกันไปการหยุดที่จะก้าวออกมาคนละ2ก้าว3ก้าวหยุดที่จะประเมินสถานการณ์ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเหนื่อย เหนื่อยมากๆกับการรอคอยความชัดเจนรอคอยว่าเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะรู้สึกเหมือนมันเหนื่อยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นในอนาคตของคุณเนี่ยคุณอาจจะกำลังพิจารณาว่า ระหว่างคุณกับเขา มองว่ามันมีโอกาสยากมากเลยนะที่มันจะไปได้ด้วยกัน ที่ไปด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าคุณชอบในสิ่งหนึ่งและเขาชอบในสิ่งหนึ่งต่างคนต่างแยกย้ายไปตามจุดหมายปลายทางของกันและกันดีไหมเขาก็ปล่อยเขาไปในแบบที่เขาต้องการที่เขาปรารถนาส่วนคุณคุณก็รู้แล้วว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรถ้าคุณไม่มีเขาเป้าหมายของคุณคืออะไรถ้าเขาไม่มีคุณเป้าหมายของเขาคืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีเนี่ยระหว่างคุณกับเขาเวลาที่มาคุยกัน ในเรื่องของเป้าหมายชีวิตมันอาจจะเป็นอะไรที่สวนทางกันใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันพัฒนาไม่ได้มันเป็นสี่ดาบมันพัฒนาไม่ได้จริงๆนะมันเหนื่อยแล้วก็มันไม่มองไม่เห็นทิศทางของความเป็นไปอะแต่ทุกวันเนี่ยชีวิตเนาะมันก็หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆแต่ความรักมันหยุดชะงักอยู่ตรงนี้ อ่ะก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า มันต้องทำให้ชีวิตตัวเองชีวิตรักเนี่ยมันสมดุล โดยการที่ปลดล็อก คนทั้งสองคนเนี่ยให้เป็นไป ในเส้นทางของแต่ละคน อันนี้อาจจะเป็นความคิดของคุณนะคะ ทีนี้เราไปดูกันนะคะว่าความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณนั้นเป็นอย่างไรคะ ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณ คุณอาจจะคบอยู่กับชาวเมษนะคะ ชาวสิงห์ ชาวพิจิก ชาวกุมได้ 10 ไม้เท้า ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ ราชาไม้เท้า 7 ถ้วย The Sun แล้วก็9ถ้วย มันมีความสุขไหม มัน มีความสุข แล้วก็มันมี ในเรื่องของความหวังเนาะ ความหวังในอนาคต แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ความหวังนั้นนะมันจะเป็นความจริงเมื่อไหร่ ถามว่ามีกันและกันนะมันมีความสุขแน่นอนในความรู้สึกของเขานะ แต่ก็ดูเหมือนกับว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขาว่าซึ่งแม่หมอไม่รู้ว่าคุณรู้หรือเปล่านะคะ ถ้าพลังงานตรงนะ คุณจะรู้ว่าเขาอะ อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว อาจจะเป็นผู้นำที่เขายังต้องแบกรับภาระอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยที่เขาจะต้องแบกอะค่ะ เช่นประมาณว่า เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเงี้ยเขาต้องดูแลรับผิดชอบคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา น้องนุ่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ เหมือนกับว่าต้องแบกรับไปทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นการที่เขาเนี่ย นะคะจะมามีความรักหรือมาแบบ สร้างครอบครัวเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าตัวเขาเองอะดูเหมือนไม่พร้อม แต่เขารู้สึกโชคดีนะที่เขามีคุณอยู่ในชีวิต เพราะว่าตัวของคุณเองเนี่ยมันก็เหมือนกับทำให้ชีวิตของเขาสดใสทำให้ชีวิตของเขามีความสุขนะคะอย่างน้อยๆก็ได้รู้ว่ามีคุณ แต่ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะมันก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้เห็นแก่ตัวที่จะดึงคุณไว้นะ เหมือนเขาจะรู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยมีภาระมากมาย อันนี้บอกได้เลยว่า energy นี้ไม่มีในเรื่องของประเด็นมือที่3เข้ามานะคะ แต่เป็นในเรื่องของภาระมากกว่าค่ะ แล้วก็ อยากจะให้คุณนะได้มีสิทธิ์เลือกด้วยนะ ถ้าเขา ไม่ใช่คำตอบในชีวิตของคุณ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ ส่วนเขานั้นนะคะแม่หมอรู้สึกว่า ตัวเขาเองอะ ยังไม่ได้คิดที่จะเลือกใคร หรือมองใครใหม่ เพราะว่าเขายังต้องสะสางหรือเคลียร์ภาระหน้าที่ที่เขาจะต้องดูแลแล้วก็จัดการ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเคลียร์ตรงนี้ไม่ได้ ถ้าเขายังต้องส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่ รับภาระที่บ้าน คือบางทีเนี่ยทุกคนอาจจะช่วยส่งเสียเขาหรืออาจจะช่วยผลักดันให้เขาประสบความสำเร็จ พอประสบความสำเร็จแล้วก็ภาระมาแล้วโครมเขาจะเป็นอิสระก็ไม่ได้ ซึ่งมันก็ เป็นเรื่องที่ควรจะทำอะนะ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะหลุดพ้นจากภาระนี้เมื่อไหร่ เขาก็เลยไม่อยากให้คุณอาจจะไม่อยากให้คุณมาลำบากกับเขา แล้วเขาก็ตอบคุณไม่ได้ด้วยว่า ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะนะคะมันจะ มีความสมหวังเมื่อไหร่ในอนาคต แต่เขามีความสุขที่มีคุณนะ คุณคือโลกใบใหม่ คุณคือเดอะซัน คุณคือแสงสว่าง คุณคือกำลังใจ คุณคือทุกอย่างเลย แต่คุณอาจจะไม่รู้นะคะ โอเค ทีนี้ถามว่า ในความสัมพันธ์นี้ ในเดือนมีนาคมอาจจะเป็นยังไงนะคะถ้าคุณยังไม่ได้คืนอิสรภาพให้เขาแล้วก็ไม่ได้คืนอิสรภาพให้กับตัวเองนะถ้าคุณอยากจะรู้ว่าอะคุณยังอดทนอยู่แหละอะอย่างน้อยๆก็อาจจะเข้าใจเขาในระดับหนึ่งแต่ก็มันเหนื่อยนะมันเหนื่อยนะ กับความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะมีทิศทางยังไงเนี่ย โอเคค่ะในเดือนมีนาคมจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย อัศวินถือดาบ สองไม้เท้าเหมือนคุณคบกับคนห่างไกลนะต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะหรือคนไทยไปอยู่ต่างชาติหรือคุณเองก็อาจจะอยู่ต่างชาติก็ได้แต่ไปเจอคนต่างชาตินะคะหรือไปเจอคนไทยที่นู่นก็ได้นะ5ดาบ เด็กถือถ้วยเดือนมีนาคมเนาะแล้วก็จะเป็น Ten of Cups ไพ่ปิดมันก็ดีนะ ถ้าอยู่ห่างไกลกันมีโอกาสถ้าสมมุติว่าความสัมพันธ์นี้ยังไปได้แล้วก็คุณยังตัดสินใจที่จะยังอยู่ต่อในความสัมพันธ์นี้นะ ประมาณว่า เขาคนนี้มีโอกาสที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ แล้วก็ มีความเพียรพยายามมากๆที่จะต่อสู้ฝ่าฟันที่จะทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันประสบความสำเร็จดูเหมือนเขามีความพยายามนะ แต่ ก็ไม่รู้ว่าคุณอะจะเห็นมันบ้างหรือเปล่าหรือว่าคุณอยากจะไปเรียนรู้หรือหาอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณเขาก็ อย่างน้อยๆครั้งนี้การได้มาครั้งนี้ก็อาจจะเป็นสักครั้งหนึ่งก็ได้นะคะเขาอยากมาเจอคุณค่ะ10ถ้วยอยากจะมาเจอคุณอยากจะมาเจอคุณพ่อคุณแม่ของคุณอยากจะมารู้จักครอบครัวของคุณเขารู้สึกว่าการเป็นครอบครัวของคุณมันอบอุ่นรู้สึกเช่นนั้นเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าระหว่างคุณกับเขาถึงแม้ว่า ความสัมพันธ์ในอนาคตมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ แต่คุณกับเขาอาจจะเคยได้เจอกันและเขาอาจจะเคยมาสัมผัสครอบครัวของคุณแล้วเขารู้สึกอบอุ่นมากๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตกับคุณอยากจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นเช่นนี้เหมือนกันกับคุณนะเขาประทับใจในความเป็นครอบครัวของคุณมากๆเลยนะคนคนนี้นะคะอ่ะทีนี้ ในเดือนมีนาคมเนี่ยก็เป็นเดือนที่น่าจะได้เจอกันนะคะน่าจะคุณอาจจะได้เห็นในเรื่องของความพยายามของเขาความพยายามที่จะเอาชนะความพยายามที่จะทำให้คุณเนี่ยไปต่อกับเขาหรือใดๆก็แล้วแต่คุณจะได้เห็นนะคะถามว่าเขารักคุณไหมอ่ะคุณคงอยากจะรู้ว่าเขารักคุณไหมทำไมเขาถึงแบบ ดูเหมือนเฉยชาหรือห่างเหินขนาดนี้ ไม่ค่อยแบบอาจจะคุยกันน้อยมากเงี้ยค่ะ หรือบางทีก็หายไปเลย บางทีก็ไม่ได้คุยกันเลย จู่ๆ บางครั้งเขาก็โผล่มา หายหายโผล่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Justice เขาอาจจะเป็นชาวราศีตุลก็ได้นะ แล้วก็ราชินีไม้เท้า ถามว่าเขารักคุณไหม Four of Cups The Moon นะคะ เขารักนะคะ แต่เขาไม่กล้าบอก เขารักคุณมากนะ แต่เขาไม่กล้าบอกจริง เขารักคุณมากนะ จริงๆ ถ้าเป็นไปได้นะ เขาก็อยากจะทำอะไรทุกอย่างเพื่อคุณเลยนะ เขารู้ธรรมเนียม รู้ประเพณี รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับที่เขาจะต้องทำให้กับคุณนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความซื่อสัตย์กับคุณเสมอมา บ่งบอกถึง ความจริงในตัวของเขาที่เขาให้คุณได้รู้สถานะของเขาทุกอย่างเสมอนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ เขาคนนี้ อาจจะมีแบบ เหมือนกับบอกกับคุณว่าอาจจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านี้ในตอนนี้รอเขาหน่อยได้ไหม เขาอาจจะเรียนต่อหรือเขาอาจจะสอบอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อปรับวิทยาฐานะทางการเงินทางการงานเพื่อที่จะมีอนาคตที่มั่นคง มีการเงินที่มากขึ้น เผื่อว่ามันจะมีทางออกความรักระหว่างคุณกับเขา คือคนเราเวลาที่มีภาระเยอะๆอะค่ะ เวลาแต่งงานไปอะ จริงๆนะมันเป็นเรื่องที่คิดหนักนะ ถ้าจะต้องไปใช้ชีวิตคู่ไปมีครอบครัว แล้วคนที่อยู่ข้างหลังอะจะยังไง แล้วก็ต้องมาเกรงใจคุณด้วยว่าแต่งงานเป็นครอบครัวมาแล้วยังต้องรับผิดชอบทุกๆคนภายในบ้านด้วยเหรอ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากใจนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกกับคุณคือ เขามีความสุขที่ได้เห็นคุณ เห็นคุณสง่าผ่าเผย เห็นคุณเนี่ย คุณน่ะคือความหวังในอนาคตนะ แต่เขาอาจจะไม่กล้าบอกว่าเขาอะ มีคุณเป็นไอดอล มีคุณเป็นความหวัง มีคุณเป็นพลังกาย พลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถามว่าในตอนเนี้ย เขาอะได้เลือกคุณเข้าไปอยู่ในชีวิตของเขาเนี่ย 100% แล้วนะ แต่เพียงแต่ว่ามันยัง ทำให้มันเป็นรูปธรรม ให้มันเป็นครอบครัวหรืออะไรแบบนี้ยังไม่ได้ แต่ในใจอะ ถ้าเขาบอกได้เขาเลือกคุณนะคะ ถามว่าไพ่ The Moon เนี่ยมันเหมือนกับความรู้สึกเศร้านะ ความรู้สึกเศร้า ความรู้สึก เก็บกด รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเหมือน มันบอกคุณไม่ได้อะ มันเปิดเผยทุกอย่างให้คุณได้รู้ไม่ได้ว่าทำไมอะไรยังไง ถึงแม้ว่าจะเปิดเผยให้คุณได้รู้ได้ แต่คุณจะเข้าใจไหม ยอมรับเขาได้ไหม บางเรื่องบางอย่างมันเศร้า คือเขาอยาก action นะ อยาก action มากๆเลย แต่ว่าด้วย เหตุผลที่ได้กล่าวไปทั้งหมดแล้ว ทำให้เขาต้องเก็บสิ่งนั้นไว้ในใจ บางทีรักคุณมากแค่ไหนก็ไม่อยากที่จะมาแบบเหมือนมายื้อ ได้โปรดเถอะอยู่ในชีวิตของเขาเถอะ อย่าไปจากเขาเลย นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นการเห็นแก่ตัว นะคะประมาณว่าถ้า ถามว่ารักไหมรักแต่ถ้าคุณมีทางที่ดีกว่านะคะคุณมีทางที่ดีกว่าเขา ก็ยอมรับในสิ่งนั้น แต่ถามว่าเขาอยากทำอะไรเพื่อคุณไหมอยากทำให้ทุกอย่างเลยนะคะอ่ะทีนี้ มาถึงตรงนี้ คือในเดือนมีนาคมมันอาจจะยังมีอะไรไม่ชัดเจนแต่คุณจะได้สัมผัสว่าเขามีความพยายามเพื่อคุณขนาดไหนอยากเดินทางมาหาคุณนะคะมาเจอกัน อ่ะเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะชาวกัน ขอดูนิดนึงนะเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ5ข้อความจากเขานะคะ อยากให้คุณอยู่เคียงข้างกันตลอดไปเป็นกำลังใจให้กันนะคะไปกันเรื่อยๆได้ไหมนะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อยากให้คุณเนี่ยเห็นความสำเร็จของเขาจริงๆเนี่ยเขาพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตนะ Justice ขึ้นมาเนี่ยเช่นการเรียนต่อการสอบเป็นครูบาอาจารย์สอบเป็นวิศวกรหรืออะไรที่งานที่มันดูมั่นคงที่มันดูแบบว่าดูมีเกียรติอะไรแบบนี้ค่ะเขาอยากให้คุณเห็นการพัฒนาการเติบโตของเขาในหน้าที่การงานว่าเขาเนี่ย มีจะไปอยู่ในจุดที่สูงสุดในชีวิตได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้อะไรได้นะคะประมาณนี้เนาะอยากให้คุณได้เห็นความสำเร็จของเขา เขาจะทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้สมศักดิ์ศรีให้สมเกียรติของคุณนั่นแหละ แล้วสิ่งนี้ที่เขาอยากบอกคือสิ่งที่เขากลัวที่สุดเลยคือกลัวความล้มเหลว กลัวคุณเนี่ยจะไม่รอเขากลัวคุณเนี่ยจะทิ้งให้เขาอยู่ตรงนี้ลำพัง แล้วก็อยู่กับความเจ็บปวด นี่คือสิ่งที่เขากลัวที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เขาก็คงไม่สามารถที่จะเริ่มต้นกับใครใหม่ได้นะถ้าไม่มีคุณในตอนนี้ค่ะ ข้อความที่4นะคะเขาอยากแต่งงานกับคุณอยากให้คนรอบตัวอยากให้คนรอบข้างได้รับรู้อยากจะนะคะมีแบบงานเล็กๆงานเฉลิมฉลองเพื่อคุณประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าคุณกับเขาเนี่ยจะได้แต่งงานกันนะคะประมาณนี้อ่ะนี่นะ อยากจะมีความแบบชัดเจนอยากให้มีปาฏิหาริย์ นั่นแปลว่าระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้มันแปดดาบจริงๆมันทางออกของความสัมพันธ์เนี่ยณปัจจุบันนะมันเป็นเรื่องของการใช้เวลามากๆทีนี้ในเรื่องของการใช้เวลาเนี่ย มันก็ไม่รู้อีกแหละว่าเมื่อไหร่มันไม่สามารถที่จะตอบคุณได้ว่าอีก2ปีนะอีก3ปีนะหรือเมื่อไหร่อะไรยังไงเขาก็ตอบไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าในชีวิตเนี้ยณตอนนี้มีปาฏิหาริย์มาช่วยปลดล็อกของเขาได้ทั้งหมดเช่นการแบบ ได้โชคใหญ่อะสมมุติว่านะประมาณนี้นะ ได้โชคใหญ่หรือคุณเองอาจจะรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยถ้าจะผ่านไปได้ถ้าสมมติว่าคุณมีโชคใหญ่มีโอกาสมีโชคลาภฟุกๆมาแก้ปัญหาตรงนี้เลยนะคะมันก็คงจะดีซึ่งเขาเองก็คิดเหมือนกับคุณนั่นแหละถ้าโชคดีมีลาภลอยก็มามีเงินก้อนใหญ่ก็มาคือต้องรอปาฏิหาริย์เท่านั้นที่จะทำให้มันชัดเจนได้นะในตอนนี้แต่ในอนาคตก็ไม่แน่ใช่ไหมคะถ้าคุณยังอยากอยู่เคียงข้างเขาเป็นกำลังใจให้เขาลุยไปด้วยกันเพราะว่าเขาต้องการและปรารถนาสิ่งนั้นอยู่แล้วสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับคุณนะโอเคค่ะนะสำหรับ เพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วใครที่สนใจน้ำหอมนะคะเสน่ห์แห่งมนต์ขลังพลังแห่งความหอมนะคะอยู่ใต้คลิปนะคะความหอมทำให้ตัวเรานะคะมีชัยไปกว่าครึ่งไม่ว่าจะทำในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะ